มาติดตาม Stock of the Day กันนะครับ วันนี้นักวิเคราะห์เราหยิบตัวสมบูรณ์ Advance มา บางท่านอาจจะมีคำถาม เอ๊ะ บริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์โดยเฉพาะยานยนต์แบบ ICE คือเครื่องยนต์สันดาปรถน้ำมันเนี่ย มันยังดีอยู่เหรอทำไมถึงมาแนะนำกัน มีอะไรดีกันแน่นะครับ น่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลนะครับ ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบล.ดาโอครับ พี่จุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หยิบตัวสมบูรณ์
ครับ
Advance แน่นอนปันผลนี่เป็นจุดเด่นมากๆของเขาอยู่แล้ว แต่บางคนตั้งข้อสงสัยครับว่าธุรกิจเขายังดีอยู่หรือเปล่าทำในสิ่งที่ตลาดมันกำลังจะซบเซาลงเรื่อยๆหรือเปล่าเอาไอเดียก่อนทำไมหยิบตัวนี้มาคุยกันครับ
อืม อืม นะ คือตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยก็ อยากมาแชร์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนก็เข้าใจเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยกำลังถูก disrupt จากการที่
อืม
EV เข้ามา
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
จริงไหม
มันต้องแยกให้ออกว่าจริงๆมันถูก disrupt จริงๆ หรือมันเป็น opportunity
อืมครับ
นะ ที่สองก็คือ ตัวสมบูรณ์เนี่ยโอเคมันปันผลเรื่องเด่นอันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ตลาดไม่ดีเราก็ซื้อหุ้นปันผลก็ได้แต่เรื่อง
ครับ
disrupt กับ growth เนี่ย มาแยกให้ออกอันที่สามเรื่องระยะสั้นเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนจะมี
อา
catalyst พิเศษ จากที่ไม่ได้มีมาในรอบ10ปี <laughs> แต่จริง
คืออะไรฮะ
<laughs> คือเดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้คือเราจะเปิดตัว
เกริ่นก่อนเกริ่นก่อน spoil ก่อน
รถกระบะรุ่นใหม่
อ๋อ
ตัวโตโยต้า ฉายหนังตัวอย่าง
อื
Hilux Travo คือคนลืมภาพไปว่าจริงๆกระบะเมืองไทยเนี่ย
มๆๆ อืม
model change นะคำว่า model change 10 ปีครั้งหนึ่งนะ
ครับ อ๋อใช่
<laughs>
เมื่อก่อนหน้านี้ก็เป็นรุ่นเดิมที่ขายมา
ถูกไหม
เนิ่นนานแล้ว
มันมีวีโก้อะไรนะ
Revo
วีโก้รีโวแล้วก็เป็นทาโว
อา อาโอเค
10 คือนานมาก คือเราอาจจะคุ้นชินกับญี่ปุ่นและรถจีนนี่มาปีเดียวเปลี่ยนโมเดลปีเดียว
ใช่ๆ Minor Change ตลอดเวลา <chuckles> อา
ญี่ปุ่นเนี่ยเขา 10 ปีรอบนึง เขาเรียก MY แล้ว M year 2025 20 MY Minor Change 202คือเปลี่ยนทุกปี
อาใช่ๆ ๆ ใช่ตกรุ่นตลอดเลยใครซื้อก็ตกรุ่นตลอด
นั่นคือจุดอ่อน นั่นคือจุดอ่อนของรถค่ายรถจีนรู้ป่ะ
อืม อา
ทำให้เขาขาดทุน เพราะเขาเปลี่ยนเร็วไป
อืม อา
แต่ขณะที่โตโยต้าเนี่ย
ไม่ช้าไปเหรอ10 ปีที
รุ่นเดิมขายมา10 ปี
<chuckles>
10 ปีเขาเลยกำไร ถ้าเคยไปดูงบมิตซูบิชิงบโตโยต้า
อาโอเค ครับ
net margin สูงมากนะ ถ้าท่านไปดูอ่ะ
ครับ
สูงกว่าบริษัท ในตลาดยังไง2 เท่าอ่ะ
อืม อืม
เห็นอย่างนั้นอ่ะขนาดมิตซูดูขายน้อยสุดนะ
โอเค
เนี่ยกำลังจะเปิดตัววันที่10ก็เลยคิดว่านี่คือ
ครับ
opportunity รอบแรก อันหนึ่งที่สมบูรณ์จะประโยชน์เพราะว่ามีชิ้นส่วนงาน
อืม
จริงๆมีหลายบริษัทในเมืองไทยนะ EPG ก็ผลิตบันไดข้างตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
สมบูรณ์อยู่ข้างในมองไม่เห็น แต่วันนี้เลือกสมบูรณ์นะเพราะว่า
อืม
คิดว่า เป็นมี2เรื่องเมื่อกี้ก็ต้นรายการก็ยังบอกให้ถูก disruptive ชิ้นงานก่อนดูให้สมบูรณ์ทำหลายอันเนี่ยเขาเรียกว่าเผาค่ะเขาจะทำงานอยู่ใน
ครับ
3-4 งานแล้วกันเขาเรียกงาน
อืม
forging ก็คือทุบขึ้นรูปใช้ไฟฟ้าจี้ทุบขึ้นปึ้งเป็นแท่งขึ้นมาออกเป็น axle shaft ก็คือเพลาข้างอะไรทั้งหลายพวกงานหล่อ
อืม ครับ
drum brake disc brake
ครับ
แล้วก็งานกลึง โช้คอัพ แล้วก็พวกงานชิ้นส่วนงานทั่วๆไปงานตัดต่อแล้วก็
อืม
เห็นว่าเนี่ย เป็นงานเหล็ก ลูกค้าโตโยต้าเกือบทุกยี่ห้อแล้วกันนะฮะ
อืมๆ
อันหนึ่งที่คนเข้าใจว่า EV จะมา disrupt ประเด็นคือสิ่งที่สมบูรณ์ทำเนี่ยมันถูก disrupt 100% หรือเปล่า
อา
จะเห็นว่าชิ้นงานเนี่ย จุดสีเทาเนี่ยคือรถสันดาป
ครับ
ภายในใช้อย่างเดียว
ครับ ครับ
จะให้ดูขยายเพิ่มขึ้น ถ้าเป็น HEV หรือไฮบริดจะสีฟ้า นะแล้วก็เป็น BEV แบตเตอรี่
ครับ
ที่ตอนนี้ที่กังวลในหุ้นในเมืองไทยคือไอตัวสีเขียวเนี่ยจะมาทำให้ตัวสีเทาเนี่ยไม่เหลือที่ยืนใช่ไหม ICE I
อืม อืม
แต่จริงจะไปดูชิ้นงานของสมบูรณ์เนี่ย รถ EV ก็ใช้นะไฮบริดก็ใช้นะ
อ๋อ
สปริงคอยล์เนี่ยใช้หมดนะ
อา
ดุมล้อดิสเบรก Drum/Disc Brake ใช้หมดนะ
คือบางอย่างมันใช้ในรถทุกประเภทนั่นแหละ
ตัวที่ ถูกนะแต่ที่
อืม
disrupt โอเคงานหล่อ
ครับ
ห้องตัวระบบ เรียกนะ ไอเสีย
อืม
พวกชิ้นเฟืองอะไรทั้งหลายเนี่ยหายไป
ไอ้พวกนี้ไม่มี อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้บอกว่า auto ในเมืองไทยเนี่ยทุกวันนี้ถูกดูแคลนมากว่ามันจะหายถึงขนาดท่านบอกว่า
<chuckles> อา
ล้มหายไปจากผมไปคุยกับผู้บริหาร auto หลายคนบางคนที่ทำชิ้นงานเหล็กหลายคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าทำใน
อา
part ที่เป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์
ครับ
หนาวหนาวร้อนร้อน
ครับ
ไม่อยู่แน่นอนแต่ถ้าทำใน
อืม
part ที่มันไม่ขนาดนั้นนะไม่ sensitive
อืม
เขาคิดว่าไปเป็นโอกาสเพราะว่าอะไรวะ คนคิดว่าตอนนี้โรงงานจีนเนี่ยพูดคำว่า โรงงานรถยนต์ศูนย์เหรียญ
อืม
คือเล่นพาพวกเข้ามา 100% คนก็เขา
ใช้ของเขาเองหมด อืม เออ
ชิ้นงานของเขาแต่จริงๆเนี่ยผมลองไปถาม
ครับ
ลึกๆหลายๆท่านที่ทำงานกับญี่ปุ่นเขาบอกเมื่อก่อนญี่ปุ่นก็ศูนย์เหรียญ10 ปีแรกที่ญี่ปุ่นบุกมาเมืองไทยอ่ะก็ขนจากของเขามาหมดเหมือนกัน
อ๋อ เออ เออ
แต่สุดท้ายอ่ะอินลองเขายังไม่รู้จักไทยในเมืองไทยว่าที่คนที่มันเก่งไว้
อ๋อ
หรือคนที่มันเชื่อถือได้มันดีหรือเปล่า
ก็ หลังจากนั้นก็ outsource ออกมาได้
แล้วก็ต้อง outsource มาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆ transfer เทคโนโลยีแต่มันมี
อืม
period 10 ปีแต่ข้อเนี้ยข้อปัจจุบันเนี่ยนั่นคือเราเริ่มจากเมืองไทย
อืม
no name เลยนะไม่มี footprint ใน
ครับ ครับ
อุตสาหกรรม auto ปัจจุบันเมืองไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ10 12ของโลกในการเป็น auto hub โดยเฉพาะพวงมาลัยมือขวาเพราะเนี่ยมันไม่ no name มันกระบวนการ transfer ของจีนอาจจะเร็วกว่าญี่ปุ่น
อะฮะ
ญี่ปุ่น10 ปีเมืองไทยอาจจะ5 ปีตอนนี้เพิ่งอยู่ใน wave ปีที่2ปีที่3ถูกไหมมันก็ยังไม่เห็นภาพหรอก
อาใช่ ครับ
แต่ทุกวันนี้ผมไปคุยหลายเจ้าทุกคนได้งาน EV หมดละแต่มันจะเป็น next model next model กันหมด
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นตอบโจทย์คำถามแรกถูก disrupt ไหมไม่จริง
อืม
มีบางคนแน่นอนจริงแต่บางคน เป็นโอกาสด้วยที่จะได้
แค่บางส่วน ส่วนเดียว
แค่บางส่วนและได้โอกาสอื่นมา
อา
cover ให้
อาโอเค
ด้วยแต่มันเป็นการเปลี่ยน ค่ายได้คือจากเดิมค่ายญี่ปุ่นเยอะอนาคตอาจจะเป็นค่ายจีนเยอะอันนี้ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเพราะว่าถ้าเราดูนโยบายโตโยต้าตอนนี้
อืม ครับ ครับ
เขาบอก เขา ไม่ rely on product ใด product หนึ่งเลย
อืม
ICE เขาก็ยังคงไปต่อ
ฮะ
Hybrid Plug-in เขาก็ยังไปต่อ
อืม
BEV เขาก็เอาด้วย
อืม
และสุดท้ายไฮโดรเจนเขาก็เอา
ก็ต้องมาอืมครับ
คือกำลังจะบอกว่าเรายังไม่รู้ คือท่านยกอย่างให้ท่านผู้ฟังฟังเห็นภาพ เมื่อก่อนเคยฟังเพลงใช่ไหมเราฟังคาสเซ็ตเทป เอาตั้งแต่แผ่นเสียงไม่ทันผมก็ไม่ทันคาสเซ็ตเทป สักพักก็มีซีดี
อา
พอมีซีดีก็มีอะไร MP3
อา
แล้วทุกวันนี้คืออะไร
ก็ฟังออนไลน์ใช่
สตรีมมิ่ง ถูกกำลังจะบอกว่า เรายังไม่รู้หรอกว่า BEV ทุกวันนี้มันคือ ultimate ของการขับเคลื่อนรถยนต์จริงหรือเปล่า
อืมๆถูกๆๆ ครับ
สุดท้ายมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันถูก disrupt แต่มันเป็นรอยเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีทุกเทคโนโลยีแบบนี้ก็มีข้อจำกัดต่างจังหวัดก็ไม่ใช่จะชาร์จง่าย
อืม อืม
ไปไกลๆ
อืม
เข้าป่าคุณจะเอา ไปอยู่ในป่า 3-4 วันโดยที่มันไม่มีไม่ได้นะมันต้องมีความจำเป็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้จุด ultimate ของการรู้เทคโนโลยีไปถึงจุดนี้
โอเค
คนยังไม่รู้เลยว่าถ้าไฮโดรเจนมาจริงๆเนี่ย ICE จะกลับมาเพราะเครื่องของไฮโดรเจนกับ ICE เนี่ยมันใกล้เคียงกัน
อะฮะ
แล้ว มัน zero emission จริงๆนะ ถ้าเป็นไฮโดรเจน BEV เนี่ยถ้าทำ
อืม
full ทั้ง scope 1 scope 2 scope 3เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ zero emission เพราะว่ามี part ที่ของเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ทั้งที่โรงไฟฟ้าที่ใช้ปล่อยคาร์บอนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าไฮโดรเจนเนี่ยมันปล่อยเป็นน้ำกลับมา
อืม
มันจะ zero emission มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ultimate ยังเล่าให้ฟังที่บอกว่าเทป CD MP3 streaming เนี่ย
อืม
เราอาจตอนนี้เราอาจ BEV ที่ท่านเห็นเนี่ยอาจจะเป็น MP3 ก็ได้ ยังไม่ใช่สตรีมมิ่ง
อาเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แม้กระทั่งคนซื้อรถไฟฟ้าจีนก็ยังไม่มั่นใจว่าไอ้เจ้าที่เราซื้อเนี่ยอีก2
โอ้โห
3ปี5 ปีข้างหน้ามันยังอยู่หรือเปล่าเราก็ทุกคนก็ยังลังเลอยู่เหมือนกัน
จะอยู่รอดไหม เพราะ มันขาดทุนไงเพราะรถเนี่ยเราใช้ที10
อา
ปีอะถูกไหม5 ปี 10 ปีบริการอะไรทุกวันนี้รถใช้ที่ใช้จีนมีปัญหาประกันแพง
อาๆ อา
ซ่อมนาน ซ่อมไม่ได้โอ้ประเมินทีโอ้โห
อืม ครับ
ลากเลือกเลยในแง่ของการซ่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ แต่ว่า auto หุ้น auto เมืองไทยมันถูกเหมาเข่งว่าทุกคนเนี่ย no ไม่มีทางรอด
อืม
disruptive แล้ว P 7-8 เท่า Price per book 0.5 0.6 กันเต็มไปหมดเลย ก็เลยอยากจะมาบอกว่า
พี่ก็เลยมองว่า ถูกลงโทษมากเกินไป
ถูกหรือถูกเหมาเข่ง
อืม
มันจะมีคนที่ไปไม่รอดแน่ๆแหละใน sector แต่ว่า
อาใช่
คนที่ดีอ่ะ มันไม่ได้ไปไม่มันอาจจะมีโอกาสเติบโตรอบใหม่
อา อา
เพราะอย่างที่เราเล่าเรื่องศูนย์เหรียญถูกไหมโรงงานญี่ปุ่นศูนย์เหรียญจีนศูนย์เหรียญเพราะองค์ประกอบทั้งชิ้นส่วนงาน
ครับ ครับๆ
ทั้งเทคโนโลยีที่มันยังไม่ใช่สตรีมมิ่ง100%เนี่ยมันอาจจะเป็น MP3 อยู่ก็ได้เนี่ย
อืม
กลุ่ม auto มีโอกาสแต่การลงทุนในหุ้น
ครับ
auto ไม่เหมาะกับทุกคน เพราะ มีการรอ มันอาจจะเหมาะกับคนที่รอได้แล้วก็รับเงินปันผลไปก่อนในช่วงนี้ เพราะ
อา
ตัวเนี้ยดิ วปันผลปี1.50 บาทอ่ะ
อา
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
แล้ว สมบูรณ์แอดวานซ์ในบริษัทที่ไม่มีหนี้นะครับ
อืมๆ
สินทรัพย์เงินสดสินทรัพย์สภาพคล่องก็เรียกว่าเงินลงทุนระยะสั้นเนี่ย มากกว่าหนี้ที่มีจริงๆบริษัทไม่มีหนี้เลยแล้วเป็นหนี้การค้า
ครับ ครับ
บริษัทสถานะเป็น net cash flow เป็นบวกคือมีเงินสดมากกว่าหนี้
อืม อืม
เพราะนั้นเขาจ่ายปันผลได้อย่างนี้เรื่อยๆเขาทำตามสูตรก็คือเอา ROE ให้สูงขึ้นจ่ายปันผลออกมาเยอะๆ 90% ของ EPS จ่ายมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะลงหุ้นปันผลแล้วได้ประโยชน์ก็คือคุณต้องรู้ว่าเขาไม่ถูก disruptive แน่ๆก่อนซึ่งเรามาชี้เป้าก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ได้ 100% ว่าหุ้นตัวนี้ถูก disruptive เขามีสัดส่วนรายได้การขายเนี่ย ให้ดูตรงนี้
อืม
71% เป็นปิกอัพ ถูกไหม
ครับ
มีแทรกเตอร์มาแล้ว 20% แทรกเตอร์คุณจะ EV ก็ไปคุณก็ต้องใช้ชิ้นส่วนเพลาในการขับเคลื่อนอะไรของเขาอยู่ดี
เออ ยังไม่มีตอนทุกวันนี้ก็พวกจักรกลการเกษตรนี่ยังไม่ค่อยเป็นไฟฟ้าเขาบอกไม่คุ้ม
เนาะ
แต่ในอนาคตไม่รู้ <chuckles> เออ
อยู่แถวบ้านเราจะลาก ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันมันแต่ยัง
อืม
อาจจะยังอยู่ในขั้น CD อยู่ ยัง <laughs> ไม่ถึงกับ MP3
อืมๆๆครับใช่ๆ
<laughs> แต่มี passenger car ที่ตอนมีปัญหาว่า
อา
มี 9% เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเรามอง
ครับ
100% เนี่ยเขามีความเสี่ยงที่จะโดน disruptive อยู่ประมาณ 9% เพราะว่ากลุ่มเนี้ย
ครับครับ
ชิ้นส่วนตรงเนี้ยสู้จีนไม่ได้แต่มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้จากแค่ญี่ปุ่นเป็นจีนก็ได้
อืม อืมครับ
เมื่อกี้เขาบอกเขาทุกยี่ห้อใช่ไหมก็ต้องรอเวลาในการ
ครับ
develop ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการจะบอกว่า
อืม
หุ้นที่จะลงทุนลักษณะเนี้ย หุ้นที่เหมือนจะถูก disruptive แต่จริงๆไม่ 100%
ครับ
คุณต้องมีความอดทนระดับสูงหน่อยเพราะฉะนั้นจริงมันไม่ได้บอกว่าเหมาะกับทุกคนที่จะลงทุนหุ้นอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าคุณรอได้เพราะแต่ลืมถ้าเราลืมว่าหุ้นตัวนี้มันลงมาเยอะมากแล้วกำไรของเขาเนี่ย
ครับ
ลงมาจนเขาเรียกว่าอาจจะ ต่ำสุดแล้วแหละ
Bottom
ลงจากเคยพันกว่าล้านเนี่ยคือ
อืม
พูดคำว่า bottom ก็กระไรอยู่นะเราก็ยังไม่รู้อย่างที่บอก
อืม ตอนนี้มันลงมาแถวๆ 700เปล่า
แต่ว่ามันอยู่ในโซน
จาก1,000เหลือ 700
ใช่ จากพันกว่าๆคือตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยก็คือลงหลังจากขึ้นไปพีคสุดตอนปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีนโยบายรถคันแรกอ่ะผมจำไม่ผิดนะหลังจากนั้นก็ลงมาลงมาเรื่อยแล้วก็ตอนนี้อยู่ในโซน700ปีนี้นักวิเคราะห์เราเริ่มคิดว่ามันน่าจะเริ่มกลับมา
อืม อาๆๆครับ
ไม่บวกก็อ่อนไม่
ไม่ลงต่อเยอะ
ก็เรียกนะ ไม่ลงต่อหรือไม่ก็บวกนิดๆเพราะมันได้พวก
อืม อืม
product ของตัว ภาคเกษตรเข้ามางานชิ้นงานใหม่ๆเข้ามา
ครับ
เพราะนั้น ตอบคำถามแรกว่า disruptive เราเชื่อว่าไม่ 100% แล้ว
อืม
opportunity ด้วย
อืม
อาทิตย์ที่เมื่อกี้บอก เรื่องโตโยต้า
กระบะใหม่
กระบะใหม่ เมื่อกี้เราเห็นแล้ว 70% คือโครงสร้างรายได้คือกระบะถูกไหม
อา ใช่ๆๆ
แล้วพอเปลี่ยนรอบ10 ปีอันนี้ก็จะเรียนอะไรสั้นนะอันนี้เมื่อกี้พูดภาพยาวว่า
อา
ไม่ได้ถูก disruptive 100% เพื่อให้
ครับ
core ของท่านแข็งแรงก่อนฟังแล้วท่านก็จะอ๋อตัวนี้
ครับ
core มันอยู่นี่ 70% แล้วไม่ได้ถูก 100% 100 disruptive ทีนี้เราจะมาหา
อาๆ อา
catalyst ระยะสั้นนะแล้วถ้าเราเล่นกันระยะสั้นเนี่ยเก็งได้ไหม
อืม
มีกระบะเปิดตัว ต้องยอมรับว่าประเทศไทยยังเป็นแฟนคลับกระบะนะผมยังชอบเลยเนี่ยไม่ทราบโชว์แล้วเห็นรูปไหมตัวกระบะแต่ยังเป็น
ใช่ๆๆ
spy shot อยู่เขายังบังผ้าทางท่าอยู่เห็นไหมเอ่ยยังไม่เห็น
อ๋อ มีไหมตอนนี้ยังเป็น
อ่ะ
Pie chart อยู่
โอเคเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนลอง
ภาพยังไม่ขึ้น
ปุ๊บ คือพี่เป็นแฟนขับกระบะพี่จะชอบรถใหญ่ๆคือจริงเนี่ยเคยอยากจะซื้อ Ford Raptor มาใช้แล้วแต่ที่บ้านบอกเอาไปขับตรงไหนเหรอถนนเมืองไทยเนี่ย
โอ้ สวยนะสวยนะแต่จอดในห้างยากมากเลยนะ <chuckles> ใหญ่มากเลย
เออ ใช่ ก็เคยเป็นลองนั่งโอ้ขับ ดุเดือดมากเลยเห็นไหมฮะอะไรก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็ดูใหญ่ขึ้นมาเลียนแบบ Ford Raptor
เออ อืมๆ ครับ
อ่า
อ๋อโอเค
อ่า
ยังไม่ได้เปิดหมดยังมีลายพรางอยู่เป็นธรรมเนียมของเขา
ดูใหญ่มากไหม มาอยู่อันนี้ขอบคุณ Headlight Max นะครับเป็นเว็บเกี่ยวกับเรื่องด้านยานยนต์ชั้นนำ
อาโอเค ครับครับ
นะฮะก็จะเปิดตัววันที่10นี้ ต้องยอมรับกระบะเรา10ปีรอบหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ยอดขายรถกระบะเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยมันตกอยู่ราวๆแค่ หมื่นกว่าคัน
ฮะ
นะฮะ ลดลง20 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดเลย
ฮะ
เนี่ยถ้าดูเนี่ยยอดขายตอนนี้โอ้โหประเทศไทยแย่ <laughs> ขายอยู่เดือนละไม่กี่หมื่นคันเองอะ
เศร้าเลยนะ
ทั้งปีเนี่ยโอเคทั้งปีเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยไฮลักซ์วีหมื่นกว่าคันเองอะรถกระบะ
อืม
นี่เดือนกันยายังไม่มีทำตัวเลขสรุปเนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังแย่แต่ว่าเพราะว่าอาจจะเพราะว่า
อืม ครับ
นี่คือเบอร์หนึ่งใช่ไหมโตโยต้าเบอร์หนึ่งมันหมดรุ่นไง
อืม
คนก็อาจจะรู้ว่า
ครับ
ไม่รีบซื้อเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมีตัวใหม่มา คนก็จะอั้นไว้ก่อนเป็นไปได้
ดูว่า อ่านไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเปิดตัวพี่เชื่อว่าขายดีแน่นอนแฟนคลับ
อืม
สมมติเราใช้รถกระบะมา10 ปีอ่ะ
ฮะ
ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะ
เอ๊ะตอน
เพราะ
Revo ออกเนี่ยตอนนั้นยอดมันพุ่งจริงไหม Revo ออกใหม่ๆอืม
คือวีโก้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยแบบ พุ่งทะยานมาก
ครับ
รีโวเนี่ยมันดูอ่อนกว่า
อืม
ทรงมันดูแบบ
สู้ไม่ได้
เขาเรียกว่า
แผ่วๆหน่อย
คือกระบะเมื่อก่อนเนี่ย Hilux Mighty เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่โตโยต้าสำหรับแบบมันจะแบนๆเรียบๆหน่อยที่บ้านพี่ก็ยังมีกัน
ใช่ๆใช่
เชื่อไหมเล่าให้ฟังนี่เป็นคำนะพ่อพี่ซื้อมา300,000 กว่าบาท
อืม
ขายมาเมื่อ20 ปีผ่านไป ยังขายได้300,000 กว่าบาท
เหรอ
เหลือเชื่อเพราะเขาไปสะสมกัน
<chuckles> ใช้ฟรีว่างั้นนะใช้ฟรี
คือสะสมอ่ะคือเก็บไว้มีคนมาขอซื้อเขาไปสะสมอ่ะเขาบอกว่าซื้อทำไมอ๋อพ่อเขา
เออ
ติดใจกับรถรุ่นนี้มากเขาหามากมีใครจะมีคันสภาพดีจอดอยู่ใน
เออ เออๆๆๆๆ
<laughs> ที่จอดรถที่บ้านมีคนซื้อไป
อืมๆๆ
คือกำลังบอกกระบะมันมีแฟนคลับประมาณนั้นอยู่นะแต่ว่าพอหลังจากวีโก้ที่มัน
ครับ
success มาวีโร่ วีโร่อะไร วีโร่
Revo จะสู้ Vigo ไม่ได้
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยทาโวเนี่ยดูเหมือนทรงจะมาว่า
อาๆ
มันค่อมพอดีมันถือว่า10 ปี15 ปีรถกระบะมันใช้ได้มันจะเข้าปีที่30ซึ่งคิดว่ามันอาจจะมี
อาๆๆ
demand รอบใหญ่ซึ่งสมบูรณ์เมื่อกี้โตโยต้าก็เขาก็ขายอยู่
ครับ
นะฮะ 70% เพราะเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยยอดกระบะที่ตกเดือนละหมื่นกว่าคันเนี่ยทุกวันเนี่ย
อืมๆลุ้นได้
โตโยต้าขายอยู่ 5,000 เนี่ยมันอาจจะจำขึ้นมา peak ๆเนี่ยคือ 30,000 นะ เดือนหนึ่งเนี่ย
อะฮะๆ แล้วยังมีตลาดส่งออกอีก
เพราะนั้นเนี่ยคัต ใช่โอ้เนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเมืองไทยเนี่ยพอเราพูดเนี่ยเราดูยอดขายรถยนต์ในประเทศเราดูอ่อนแอไงแต่จริงประเทศไทยเนี่ย
อืม
ก็ยังผลิตประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะ
อืมๆๆครับ
1.4 ล้าน 5ก็ถือว่า ไม่ได้แย่แต่ peak ก็2 ล้านกว่ากำลังบอกว่า
ครับ
peak ก็2 ล้านกว่าเหลือแค่1.4
ครับ
ล้าน 5แต่ว่าโดนขายเมืองไทยอ่ะเหลือแค่ปีละ400,000 จากเดิมเคย
ครับ
peak สุดช่วงรถคันแรกล้านคันลงมา 700,000 800,000ก็6ตอนนี้เหลือ4-5
อืม
แสนแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าอ่อนแอจริงๆแล้วว่ามีรถจีนเข้ามาแย่งตลาด
อืม
แต่ว่าที่ว่ากระบะจุดพลุรอบนี้แล้วปีหน้า อีซูซุก็จะเปิดตัวโมเดลถัดไป
อ๋อก็เป็นลูกค้าสมบูรณ์แอดวานซ์อีก
New All New เหมือนกัน ทั้งคู่เหมือนกันนะมีทั้งสมบูรณ์และว่า EPG เพราะเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ว่าสมบูรณ์เนี่ยเขาจะ ดูชัดเรื่องกระบะชัดๆเหมือนกันแต่ว่าจริงๆทั้งคู่ก็เด่นทั้งคู่นะแต่วันนี้เอา
อืม
SAV ไอ้ SAT มาคุยก่อนเพราะว่าเราคิดว่ากระบะเนี่ยจะจุดพลุกระแส
ครับ
ที่คุยกับนายกสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยจะเป็น last man standing ของธุรกิจ ICE พวงมาลัยขวาด้วย
อะฮะ อืม
คือไม่รู้ว่าโลกจะ disrupt รถ ICE ไปอะไรแต่เมืองไทยจะเป็นที่มั่นสุดท้ายที่จะผลิตรถ
ครับ
ICE ของโลก
อืม
เพราะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะพวงมาลัยขวาด้วยนะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เมื่อกี้กลับมาย้อนเนี่ยคือ เราดูแคนหุ้นกลุ่มออโต้เมืองไทยว่ามันจะเป็นหุ้นที่ถูก disruptive เหมือน
อา ครับครับ
กล้องดิจิตอลไหมแต่จริงแล้วไม่ใช่เขายังต่อยอดไป
อืม
BEV ก็ได้แล้ว ICE มันก็ไม่เหมือนกล้องโกดักที่จริงๆต้องยอมรับกล้องฟิล์มกับกล้องดิจิตอลเนี่ย
อา
มันสู้กันไม่ได้ถูกไหม
อาใช่
ถ้าคนเล่นกล้องรู้มันสู้กันไม่ได้ต้นทุนในการ แต่ลดต้นทุนรถน้ำมันกับรถ BEV เนี่ย มัน
เออมันยังไม่ได้แพ้ชนะกันขาดลอยขนาดนั้น
โอเคค่าพลัง มันยังไม่ชัดมันยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นเลยยังไม่รู้เลยว่า B
เออ เออบางคนยังชอบน้ำมันอยู่ด้วยซ้ำแบบนั้น
ใช่
อา
บางคนก็มีปัญหาว่าอยู่คอนโดจะชาร์จที่ไหนล่ะ
เออ
ชาร์จไม่พอถูกไหมมันมีข้อจำกัดแต่
ครับ
digital camera เนี่ยมันหยิบไปใช้ได้เลย
เออมันดีกว่าเยอะอันนั้นโอเค
มันเพราะนั้นเนี่ย disruptive ยังไม่ 100%
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูแคร์หุ้นกลุ่มนี้มองให้ดีๆอาจจะเป็นโอกาสคุณถ้าคุณซื้อสมบูรณ์แอดวานซ์ตอนนี้ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะคุณได้ปันผลปีละ10
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ไป
ครับ
อยู่อย่างนี้ไป5 ปีแล้วล่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันไม่ถูก disruptive จริง คุณอาจจะได้ประโยชน์ขึ้นมาตอนหลัง
มี upside อืมอืมโอเค
อันนี้คือ concept ที่อยากจะมาบอกว่าอย่าไปยัง คือประเทศไทยก็อยากจะว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้หุ้นแบบแย่ไปหมดทุกอย่างแล้วนะมันก็มี
ครับ
ธุรกิจที่ ได้อยู่แหละแต่ว่าเรา
อืม
รอวันเวลาที่มันจะกลับมาได้ไหมแค่นั้นเอง
อืม โอเค
แล้วก็เข้าใจเพียงพอว่ารอไม่ใช่ซีซัวหรอกเรารอโดยที่ว่าเฮ้ยมีพอมันจะมีความหวังแต่ไม่ได้การันตีนะไม่อยากจะบอกว่าไอ้สมมูลจะกลับมาได้แต่ว่า
ครับ อืม ครับๆอืม
เอาว่าไม่กลับมาได้ก่อนอยู่อย่างเงี้ย700 ล้านทุกปีปันผลปีละบาท50ราคาหุ้น13 บาท
อืมเกิน10%อีก
บริษัทไม่มีหนี้สินถูกไหมบริษัทไม่มีหนี้สินมีชิ้นส่วนมา
อา ครับ
10% รายได้มา 10% ที่อาจจะถูก disruptive แต่
ครับ
ก็อ่ะเหลือ600 กว่าก็ยังได้อยู่
อืม อืมๆ
บริษัทไม่มีหนี้มันไม่มีล้มนะฮะ
ครับ
ลักษณะเนี้ยถ้า concept นี้คุณเข้าใจก่อนเนี่ยคุณจะถือตัวนี้ได้
อืม
โดยที่ ถ้ามันไม่ success ถ้ามันไม่ขึ้นคุณก็เอาปันผลรอไป
ครับ โอเค
แต่ถ้ามันขึ้นได้ได้งานจากเมืองจีน
อา
ทีนี้ MP3 เปลี่ยนเป็นสตรีมมิ่ง
อืม
BEV ไม่ได้ไปกลับมาเป็น
<chuckles>
ไฮโดรเจน อาจจะเฮง
อืม
แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ต้องยอมรับว่าใช้เวลา
ครับ ครับ
เพราะนั้น ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะมาแชร์สร้างไอเดียในการลงทุนที่ดูแล้วน่าสนใจ
โอเค ครับเพราะฉะนั้นก็13บาท20ตอนนี้ถ้าลงทุน3ปี5ปีโอกาสแพ้ยากในมุมพี่จุง แบบนั้น
คือ ลงทุนเอาคิดเอาแค่เอาเงินปันผลเป็นหลักก่อน
อา
ได้ 10% ไปหน่อย
โอเค
แล้วไปลุ้นว่าไอ้กระบะที่เมื่อกี้พูด
<chuckles>
แล้ว
เดี๋ยวว่ากัน
ไฮโดรเจนมาไหม
อืม
นั้นอาจถือว่าเป็น On top
ครับ
เราคือเป้าหมายก็คือถือไปแล้วปันผลดีกว่าซื้อฝากแบงก์อ่ะ
อืม ฮะ
โดยที่หุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำ
ครับโบกพี่ทำไว้15 บาทเนาะราคาแฟร์
ใช่ครับผม
โอเคได้เลยครับลองเอาไปศึกษากันดูนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ธีรวุฒินะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับเผื่อใครชอบหุ้นปันผลอันนี้ปันผลดีจริงเกิน 10% ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็อาจจะต้องลุ้นนะครับว่าธุรกิจรถยนต์เมืองไทยเนี่ยยังไปต่อได้หรือเปล่านะครับแต่สมบูรณ์แอดวานซ์เขาก็ขาย ชิ้นส่วนให้กับทั้งรถยนต์น้ำมันรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีใช้บางส่วนจากเขาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังเจาะเข้าไปยังตลาด จีนไม่ได้นะครับในอนาคตจะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องลุ้นกัน